สวัสดีครับผมครูแบงค์นะครับนายสิทธิ์วสุวรรณนะครับวันนี้เด็กๆอยู่ในชั่วโมงของพละศึกษานะครับเราจะมาฝึกการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานคืออะไรเหรอครับก็คือการเคลื่อนไหว ขั้นพื้นฐานที่เรารวมการเคลื่อนไหวทั้งเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่แบบใช้อุปกรณ์มารวมอยู่ในการเคลื่อนไหวครับเรียกการเคลื่อนไหวนั้นว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปทำกิจกรรมและไปใช้ในการทำงานแบบต่างๆครับ นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ แล้ววันนี้มีอะไรบ้างมีทั้งหมดกี่ท่าตามชมได้เลยนะครับ
ท่าที่1นะครับกระโดดหมุนตัวนะครับยืนตรงย่อเข่านะครับ ถีบตัวขึ้นกลางอากาศพร้อมกับบิดตัว1รอบครับ 2กระโดดยืดตัวกลางอากาศนั่งย่อเข่าออกแรงถีบที่ปลายเท้ายืดตัวกลางอากาศ 3กระโดดตบมือยืนตรงใช้เท้าถีบตัวลอยตบมือเหนือศีรษะพร้อมแยกเท้าทั้งสองข้างออก 4กระโดดตบมือใต้เข่ากระโดดยกเข่าข้างใดข้างหนึ่งใช้มือทั้งสองข้างตบใต้เข่าที่ยกขึ้น
วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับที่ครูได้นำมาฝากเด็กๆทั้ง4ท่านะครับก็มีท่าที่1นะครับกระโดดหมุนตัวท่าที่2กระโดดยืดตัวกลางอากาศท่าที่3กระโดดตบมือเหนือศีรษะและท่าที่4ครับกระโดดตบมือใต้หัวเข่านะครับก็ให้เด็กๆนะครับ นำไปฝึกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ